ปล่อยเลยเด้นี่ นี่ มันจังใดวะ มันจังใดวะ หือ ติดระวังบ่นี่
อยู่อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วบัดนี้เบิ่งหน้ามึงดู มันเป็นแนวเลย มันคือ
มันสิใหญ่จังใด
กินยากินชาแท้
มันสิใหญ่จังใด หือ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
หือ
เบิ่งโอ
โอ้้
ย พ่อแล้วมันลอยเลย
เอ้า
หลุดเลย เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่คอยติดตามรับชมสองไอ้เบาผู้ไทยอีคือเก่าเมื่อนี้กะ หลังจากที่เฮามาแต่ป่ากินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะ เวลาตอนนี้เฮาก็สิไป หาเยี่ยนไปหาเยี่ยเย็นอี ไปกับเบาบอลคนหากินสองคนนะ ไปติดตามกันเด้อทุกคนเด้อว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้กะยังบ่จักนะ ไปฮอดบอนเลยสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้ติดตามอี โอเคทุกคน ตอนนี้เฮากำลังขุดขี้กระเดินอยู่ ขี้กระเดินเฮากะ ไปหลายเติบอะ พ่อเลยนะมั้ง
พอแล้วเนาะ
เบ็ดชี้หลางนึง ไป อ๋อโซข้าวง่ายๆ
เอาแล้วบอลนี่
เอาได้ดิ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป บ่อนเป้าหมายที่เราจะหา เสื้อเบสเย็นนะ มากันสองคน ไปขนาดพี่น้องเอ้ย ตะโง่พัดทั้งหมด ได้แม่นี่ไง สูงเฮดๆเลย
ว้าว
แม่น
ดีมันคือใหญ่
เฮ้ย คนละเรื่องแล้ว
อ๋อหูมันใหญ่เนาะ
มัชลิเฮาอยู่ว่านี่มันจะโค้มโหเฮาเลยนี่
งามมาเลยตัวนี้ มา อย่าตั้มมันนะ ตั้ม
มันแล้วสิจับเฮา
โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้งเลยตัวนี้นะ
แม่นี่ใหญ่ขนาด
ว้าว
มันกำลังมาแต่หากินหญ้าทุกคนเลย มีแต่แม่ใหญ่ๆบามันได้หูยาวๆ จี้ มันมีแต่ตะโง่นี่
โอ้ตัวนี้นี่เลือกอะไรนี่นะ
ยังมีเห็นแตะควาย เห็นแตะโง่ โอ้ หมด โอ้ตัวมันอ้อมาแต่ป่าหญ้ามันมากินหญ้า มาปูหญ้าพันไว้นะ อันนี้คือบ่อนจุดหมายที่เราจะหากินในตอนแรกเมื่อนี้นะ กว้างเติบค่อยชุดเสียงตาพุละ มันเป็นธงหญ้าแบบ เขียวก็เขียวงามเลยนะ แล้วเราจะไปนะเลิกแบบนี้ ห้ามไปฟ้านั้นบ่เรือเลาะตามเข้ม
เลาะไปคุณไปหานาพายแหละคอยทำไปฟาดนั่นทำบ่มีนะ
อ้าว เออ มันเขาเฮ็ดเป็นสองวักเนาะวักนี้ก็โอ้ป่าแน่นอนแหละ
น้องนี่นี่น้ำบัวหลายแต่ว่าป้าหลายอลิน้องยอมรับ
หลายอยู่แล้ว บรรยากาศดี ยามแรงๆทุกคน ไปติดตามกัน เอาสิมานบ่ เอาสิมีเย็น หรือเอาหาได้บ่นะ
เพราะว่าชวนลายก็จะมาแต่น้องเทิง
อืมส่วนหลายเฮาสิไปทางเทิงหนองลมนี่เฮายังบ่เคยมานะ อันนี้จะเป็นไม้กระท่อน หาหูมัน หาหูยินนะแม่นหูมัน ไปหาน้ำกันทุกคน
ใช่
เอาย้ายบอลใหม่ทุกคนเมื่อกี้นี้ถือว่า บ่มีนะ หาหูมันยากเลย เลยย้ายมามองใหม่ หนองเทิงนะ ถือว่ากว้างหลายแท้ แจ๋วเลย ไปเบิ่งนำกันคนเอ้ย
คือไหม
นี่นี่ แม่นบ่แม่นแล้ว
เห็นมั้ย เห็นแล้ว เห็นมั้ย
<laughs> เห็นบ่
เห็นปะล่ะ
แม่น
โอ้
โอนลงด้วย
แม่นหูกระปูตันเลย
อันนี้ด้วย
ไปไปงับไปอีกเพราะว่าแถวนี้มันบหลายนะ
แม่น เอาเจอหูเย็นแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวสิลองชื่อเบิ่งนะ ป้าตะเลือตม นี่ชื่อแล้วเรียบเป็นที่เรียบร้อยลางนึง อืมเดี๋ยวเอาชื่อมดแล้วเราจังกลับมายามนะ อันที่ดำสลือนี่โบแมนมักกะท่านเลยทุกคนหอย นี่ ลุหอยเชอรี่หรือว่า มีหอยขมน้ำนะ หลายขนาด มันมาหุ้มอยู่เดเจนี่ น้ำพัดมา ถือว่ายังหลายอยู่ ลูกมันนะ แม่มันเสียหมดแล้ว ยังตัวลูกมัน หลายอยู่ แต่หูเย็นนะบ่หลายอึด บ่ค่อยเห็นนะ ว่าบ่มันยีนช่วงหูเว้ย ผู้เดียวกันดึงชนนั้นชนนี้ดึงดึงดึง เอ้ยคอนตัวตวดเลย คอนตัวตวด
นี่นี่ตัวนี้ นี่
ดึงลงอีกเลย
เอา
ดึงดึง
ดึงเอาดึงลงไป ยึกเบิ่งได้ใหญ่สำได้ตัวนี้
เบิ่งน้ำเด้
ปล่อยเลยเด้นี่ นี่ มันจังใดวะ มันจังใดวะ หือ ติดระวังบ่นี่
อยู่อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วบัดนี้เบิ่งน้ำมึงดู มันเป็นแนวเลย มันคือ
มันสิใหญ่สำใด
กินยากินชาแท้
มันสิใหญ่สำใด หือ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
หือ
เพิ่งโอ
โอ้้
ย พ่อแล้วมันลอยเลย
เอ้า
หลุดเลย
โอ้
เกือบไม่ได้เชเตะนะคุณ เอาขึ้นมาวิดน้ำแล้วยังหลุดไปอยู่
แหลมแหลมตัวนี้เก่งกันเลย
เก่งขนาดนี้ เบิ่งดูอยู่บ่หรือบ่อยู่ ขึ้นมา หน้าเบิ่งโนดมันดู
ขอให้อยู่ที่เถอะ
ตัวนั้นนะโอ้เรียบร้อยทุกคน
โอ้ย
บ่ง่ายปานใด
ถือว่าใหญ่สุดในน้องนี่ เฮ้ยดึงแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ้าว ตัวนี้ก็ดึงอีกละ
ดึงแล้วจะกี่ถึงหรือบ่
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวให้มันกินคักๆก่อน
มากินกับข้าวก่อนยังเอา
ให้มันกินคักๆก่อน นี่คือชาวดึงแล้ววะ โอ้หลุดอีกแล้วอันนี้นะ
โอ้มันกินสลัดเลยเย็นเลย
นะ หลุดอีกแล้วอันนี้นะ
นี่คือหนองก้นผาใหญ่ ตัวลมนะ อันที่เขียวๆเป็นป้าเป็นป้าอยู่นั่นนั่นคือผักบง หรือว่าผักบุ้งนะทุกคน ชาวบ้านเขาก็จะลงมาเก็บในยามแรงๆเก็บผักบงไปขาย เป็นไรตัวนะ อันนี้คือมันกินเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เรามาดึงลุ้นขึ้นมานำกัน ตัวใหญ่ช้ำเลย จักแล้วคือคือ จอย
เอ้าคือร้อนวะ
ลุดล่ะ
อ๋อ
แมงกระปูวะนี่ปู
บอว่ามันดึงลงมับเลยจนจม
นี่นะนี่หูนี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวไปตัวนี้นี่ เดี๋ยวดิเบิ่งน้ำมันเลย เดี๋ยวดิดึงแล้วดึงแล้ว นี่นี่
โอ้โห
โอ
มันดัง้
ย
เชื่อเชื่อเชื่อแล้วตัวนะ
โอ้ดิดิ ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมานะ
ยังยัง มันยังแหบอยู่โอ้มันกินเป็นเลยตัวนี้นะ มึงดูมัน
แสดงว่า ปะมันหอม
ฮานานะเบิ่งมันสิดึงลงอีกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมา
มันขึ้นมาแล้วนี่
แบบมันแหบเหยื่อนะนี่นะ นั่นปล่อยละ ร้อน ร้อนอะไร
โอ้
โอ
มัน้กินเป็นแล้วตัวนี้หลายทุกคนเลยสรุปแล้วได้ยินสองตัว คือว่าประมาณไปเลยเอาไปติดตามกันมื้อแรงเฮาสิไปหา ปลาอีกมื้อแรง เฮาสิท้าจนมันขำพอแหละเฮาจะได้กลับนะเฮาสิหาปลาแล้วจังมือเฮินนะมื้อแรงนะไปติดตามกันทุกคนว่าสิได้บ่ได้ก็ อ่ะโอเคนะทุกคน เวลาในเฮาก็ สิไปหาเลาะก้านปลานะ นี่ปลาโคน้อยทุกคน ที่เฮานี่คืออุปกรณ์ของเฮา นายิงปลานะ เดี๋ยวจะไปหายิงปลา บ่ใหญ่ไปเลยทุกคน เนี่ยเฮามา อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ทีมงานเฮาบ่บอนเพิ่นคาเวและเพิ่นมือก่อน เฮาก็เลยไปหาเลาะการผู้เดียวเฮา การประมาณเช็คเล็กเช็คน้อยเฮาก็กลับคือกันละดึกแล้วเฮาก็สิมือคือกันละ อ่ะไปติดตามนำกันทุกคนว่าสิหมานหรือบ่หมานกะ ไปเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ ไป หลายปลาน้อย ลักทุกคนปลาตัวใหญ่ไปแล้ว หอยตัวใหญ่เตอหอย วันเฮิรนจัง สิถ่ายคือ คือเบิ่งนะเพราะเนื่องจากว่า มันทั้งถ่ายทั้ง ยิงป่ามัน บ่ถนัดนะทุกคน เดี๋ยวได้ ได้มีได้เดียวกลับเฮิรนจัง สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เอาสิไปหาเลาะการยิงป่าก่อนนี่ตัวนั้นก็นะ ตัวบักใหญ่ทุกคนเด้อ ยิงมือเดียวบ่ถนัดทุกคน เอา นี่แหละป่าที่ใดกะทุกคนเลย ในช่ำนี้แหละ มันปิ้งหนึ่ง เออเก็บเอาหอยนำ มานะ ถือว่าบ่มานไปเลยนะก็แต่เว้นนี่ กับมือนี้ บ่มานไปเลย เอา ได้ช่ำนี้ก็เอาช่ำนี้ อ่ะโอเคทุกคน อ่ะโอเคทุกคนสำหรับ ค่ำคืนนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะทุกคนนะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ดึกเติบแล้วประมาณสิบโมง สิบโมงปลายนะ เอาไปสิได้มือแล้วบัดนี้ อ่ะกลับก่อนทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปส่ำนี้บ๊ายบายทุกคน.